สวัสดีครับพี่น้องครับผม ครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ก็มาพบกับนำเชียร์พารวยเด้อครับพี่น้องครับมานำเสนอแนวทางตัวเลขของ พ่อชนินครับพี่น้องเนาะเป็นแนวทาง ลาวพัฒนาครับผมครับงวดวันที่19ครับพี่น้องครับงวดวันหัน รู้สึกว่าเลขพอจะ หลุดบนครับพี่น้องเนาะหลุดบนแต่ว่าก็ถือว่าลงลางอยู่ครับผมครับ สำหรับตัวเลขแต้มก็ถือว่าเดินดีครับผมแต้มเดินดีเด้อครับพี่น้องแต้ม เลขแต้มพอครับ สำหรับในงวดวันที่19ครับพี่น้องเนาะเดี๋ยวไปเบิ่งน้ำกันไปรับชมรับฟังน้ำกันเป็นแนวทางเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงเด้อครับผมครับก่อนที่จะไปรับชมรับฟังตัวเลขกับพ่อชนินนำเชียร์พารวยก็ขอขอบพระคุณพ่อครับผมครับเช่นเคยครับพี่น้องเนาะกดติดตามเป็นกำลังแรงใจกดไลค์กดแชร์ให้กับนำเชียร์พารวยในเด้อครับผม พ่อครับ นำเชียร์พารวยสวัสดีพ่อครับผม
สวัสดีครับนำเชียร์พารวย
ครับ วันนี้เข้า ทุ่มเลยครับเข้าตอนเย็นหรือเปล่า
อ๋ อไม่ใช่ครับวันนี้มันวันอาทิตย์นะครับ
อ๋อ
เพราะว่าเมื่อคืน
ออกดึก
ครับใช่ครับออกเช้า
ออกเช้า
ออกครับเท่ากับว่าวันอาทิตย์วันนี้ผมว่างนะครับ
ครับอ๋อ ครับพอดีไป ข้างนอกไหมพ่อไม่ได้อยู่บ้านขับรถตลอดเลย ครับ
อ๋อผมก็ไปธุระที่กรุงเทพนะครับ
อ๋อมากรุงเทพ
ครับ
ครับ
ก็พอกลับถึงบ้านผมก็โทรหาก้าวมาเชียร์นะครับ
ครับ เมื่อเช้าก็ไปน้องอำเภอต่อ อ๋อเมื่อตอนเย็น <laughs> พ่อโทรมาพอดี
โอ้
เอา มาตามต่อพ่อครับผม
โอ้ เสียดายนะครับเสียดาย
แต้มก็มาดีนะพ่อเนาะ
ครับใช่ครับแต้มนี้ ที่เนี่ยมันอยู่ที่การที่เราไอตัวตัดนะครับ
ครับผม
ครับเพราะว่ามันจะต้องใช้ประมาณ2-3สูตรนะครับมันถึงจะเลขมันถึงจะเหลือน้อย
ครับ
ครับ พอ ถ้ามันเข้าหมดมันก็คือนะครับ
มันถ้ามันลงล็อกเหมือนงวดก่อนหน้านั้นนะพ่อเนาะ
ครับแต่ว่ามันก็เสียดาย3ตัวนะครับ
ครับ สามตัวเป็น
ครับผมให้ไป687นะครับ
ครับ
มันไปหวยไทย
<laughs> ครับผม
ครับแล้วก็ไอ้อะไรนะไอ้096
เป็นมวยไทย ครับ
ครับมันออก076มันก็ อย่างที่ผมบอกนะครับว่ามัน ถึงมันจะไม่ถูกแต่มันก็ยังมีลุ้นทุกงวดแหละครับผมว่า
ครับ ไม่ได้ห่างไปไกลนะพ่อ
ครับใช่ครับ แม้กระทั่ง2ตัวก็เหมือนกันนะครับ
ครับ
เน้นที่96นะครับ <laughs> เน้นที่96โอ้เสียดาย
เสียดายครับ
ครับมันออก76
มันออกไทยแล้วมาออกลาวโอ้สุดยอดเลย
ครับก็มี FC คอมเมนต์เหมือนกันครับว่ากลัวจะไปออกหวยไทยอะไรประมาณเนี้ยครับ
มาจริงๆครับพ่อ
<laughs> ครับไปไทยจริงๆครับ
<laughs> ครับ
เดี๋ยวก็ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวก็FC ที่เล่นชุด3ตัว3ตัวโต๊ดก็เข้าตรงๆนะครับ
ครับ
เข้าไปที่076นะครับ
ครับพ่อ
ครับไอ้3ตัวโต๊ดนะครับ
อ๋อ เดี๋ยวงวดนี้ก็มีเหมือนเดิมพี่น้องนะเดี๋ยวค่อยไปพิจารณาเบิ่ง ครับ
ครับ เพราะว่าไอ้เลขเด่น2ตัว มันก็เข้าต่อเนื่องแล้วมันยังไม่หลุดนะครับ
ครับพ่อ
ครับ ก็เท่ากับว่า เข้าตรงๆมา2งวดแล้วครับ
ใช่
ครับเข้าตรงๆมา2งวดแล้ว
เอาตามต่อเลยพ่อบัดนี้
เดี๋ยว ครับเดี๋ยวตามกันต่อนะครับ
ครับ
ครับ ถ้ามั่นใจทีไรมันหลุดทุกทีนะครับ
<laughs> ต้องไปเรื่อยๆนะพ่อเนาะ
ครับไปเรื่อยๆนะครับ
ครับ
ครับเอาเด่นนะครับเด่น0134ครับ
0134
ครับ จับคู่ก็08 09
08 09
17 18
17 18
19 38
19 38
แล้วก็49อีกตัวนึงครับ
49ครับผม
ครับ ส่วน3ตัวก็280
280
290
290
283
283
018
018
019
019
แล้วก็083ครับ
083
ครับ
ครับผม
ส่วนแต้ม2ตัวก็890
890
135ครับ
135
เด่น2ตัว เด่น2ตัวก็0กับ2ครับ
เด่น2ตัว0กับ2
ครับใช่ครับ
นี่ครับ
ทีนี้ก็2ตัว ผมก็จะเน้นให้3ชุดนะครับ
ครับผม
ครับมันก็จะมี08 09แล้วก็38อีกตัวหนึ่งนะครับ
08 09 38
ครับ
ครับ3 ตัว
ส่ วน3ตัวก็ 280
280
283
283
แล้วก็ 083 ครับ
083 ครับ
ครับ ใช่ครับ
ก็คือแต้ม 3 แต่ก็แต้ม 1 ครับผม
ครับ
ก็
วันนี้ชอบส่วนตัวนะครับ
ครับผม
ก็จะมีอยู่สอง มีอยู่ 08 นะครับ 08 09 นะครับ
ครับ 08 09 แต้ม 8 แต้ม 9
ครับ ชอบส่วนตัวเลยนะครับ ส่วนสามตัวก็ผมชอบไอ้เนี่ยครับ ไอ้ 083 กับ 280 นะครับ
ครับ
ครับ
ก็ตรงเข้าโต๊ดก็ว่ากันไปครับพี่น้องเนาะ ครับผม ลองเบิ่งครับ 08 09 นี่นะครับผม เอา ก็จะรบกวนพ่อเท่านี้นะครับผม เดี๋ยวพ่อจะได้พักผ่อนครับผม ครับ
ครับ
ขอขอบคุณพ่อชนินครับพ่อ ครับ สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ
เอาครับพี่น้องครับผม ครับ สำหรับแนวทางตัวเลขลาวพัฒนาพ่อชนินก็เป็นที่ทราบกันดีครับพี่น้องเนาะ ว่าเพิ่นก็มีเทิงเลขชุดสองตัว เลขแต้มสามตัวครับผม เลขแต้มสองตัว แล้วก็เลขชุดสามตัวตรงโต๊ดครับพี่น้อง ครับ เดี๋ยวเก่ามาเชียร์สิลงให้พี่น้องที่ได้พิจารณาเบิ่งครับ สำหรับคลิปนี้เพิ่นก็เด่น 0134 ครับพี่น้องเนาะ งวดวันที่ 19 นี่ครับผม ลาวพัฒนา 0134 ครับ สองตัวบน 08 09 17 18 19 38 และ 49 ครับ เน้น 08 09 และ 38 ครับผม ชุดสามตัวบน 280 ครับผม 290 283 018 ครับ 019 และ 083 ครับ เน้นไปที่ 280 283 และ 083 ครับผม สำหรับแต้มสองตัวครับผม 890 135 ครับ 890135 ครับพี่น้อง แต้มรวมสองตัวบนล่างครับ เด่นบนอีกสูตรหนึ่งครับพี่น้อง ก็เดินดีคือกัน 0 กับ 2 ครับผม เอา ท้ายคลิปนี้ นำเชียร์พารวยก็ขออวยพรให้พี่น้องที่โชคดีเด้อครับผม ถูกหวยรวยเงินไปนำกัน ลาวพัฒนา 2 ทุ่มครึ่งครับ 19 สิงหาคม 67 สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ